สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ววันนี้ <coughs> Day สองนะคะ มันเกือบจะลืมมา เพราะว่า เมื่อกี้วุ่นอยู่นะคะ จัดการอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็ <coughs> พอกำลังนั่งทำอยู่ อุ้ยมองนาฬิกาทุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบลืมไปว่าเรามี challenge ของตัวเอง ยี่สิบเอ็ด วัน ปักซีดแป๊บหนึ่งนะคะ เรามี challenge ของตัวเอง ยี่สิบเอ็ด วัน เดี๋ยวขอเติมปากนิดนึงนะ เติมหน้ากล้องเนี่ย เพราะว่า ปากซีดมากเลยอะ อืม โอเค ให้มันมีสีสันนิดนึงนะ โอเค เริ่มเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะ สำหรับใครที่ผ่านมาเจอก็มาดูย้อนได้นะคะ แล้วก็มาแชร์ มาแชร์กับเปิ้ลได้นะคะ อืม มา คือจริงๆมันกินหัวข้อไม่ออกด้วย แล้วก็แบบ มันฉุกละหุกมาก เพราะว่าลืม ลืมจริงๆวันนี้ เกือบจะแบบ เฮ้ย เกือบจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ แล้วก็เลย อ่ะ นึกได้ก็รีบมาเลย แล้วก็คิดหัวข้อแบบฉุกละหุกมากๆนะคะ เนื่องจากว่าคิดเองแล้วก็แบบไม่ได้มีใครช่วยคิดด้วยเนาะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนนะคะ เสียงน่าจะชัดเนาะ เพราะว่า <coughs> ไลฟ์จากหัวเว่ย เพราะว่ามันเคยลองเล่นผ่าน iPhone ของเบิ้ลเนี่ย มันน่าจะแบบใกล้ ใกล้จะไปสวรรค์แล้วมั้ง เสียงมันหายเนาะ ไม่รู้ว่ามันโอเคหรือเปล่า เครื่องนี้ก็ช้าเหลือเกิน ได้ไหมอ่ะ ดูสิ ดูสภาพ <laughs> iPhone คือแบบว่า มันใกล้พังแล้ว โอเค เสียงน่าจะได้แล้วเนาะ มา <coughs> เริ่มเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เบิ้ลด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เบิ้ลแล้วก็ทักทายกันมาก็ได้ ส่งสติกเกอร์มาก็ได้นะคะ โอเค ก็คือ มันแค่อยากจะมาถามเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะมาแชร์ว่าช่วง work from home เนี่ย กินข้าวกันกี่มื้อ กินอาหารอะไรยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> สำหรับเปิ้ลนะ ตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามานะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาแชร์ในคอมเมนต์กับเปิ้ลก็ได้นะคะ ก็ <coughs> สำหรับ ข้าวที่ที่ทานกันนะคะ ทุกวันทุกวันที่เป็น work from home ที่เป็นวันทำงานอย่างเงี้ย มันก็จะตื่น จะตื่นเหมือน อ่า เหมือนจะไปทำงานแหละ แต่อาจจะไม่ ไม่ได้เช้ามาก เหมือนวันที่ต้องออกไปจริงๆ ใช่ปะ ก็จะสายนิดนึงอะไรเงี้ย <coughs> ตื่นมาเพื่ออาบน้ำให้ทันนะคะ อาบน้ำแต่งตัวอะไรให้ทัน เพราะว่าเรา เราไม่อยาก ไม่อยากนั่งทำงานในชุดนอนอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันไม่กระตือรือร้น มันไม่แบบ มันไม่ fresh เออมันแบบต่อให้ล้างหน้าแล้วมันก็แบบมันก็มีความรู้สึกว่าสภาพเราอ่ะมันก็คือชุดนอนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยต้องตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันทุกสิ่งอย่างแต่งตัวเหมือนทำงานเพียงแต่ว่าเป็นชุดอยู่บ้านเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ ถ้าถ้าเป็นช่วงแรกๆอ่ะมันยังปรับ ปรับตัวในการกินอาหารยังไม่ค่อยได้เนอะก็เลยจะชินกับการ <coughs> ต้องกินมื้อเช้าเพราะว่าเวลาไปทำงานมันจะกินมื้อเช้าทุกวันนะคะมื้อเช้าเลยอะแล้วทีนี้ อ่าช่วงแรกๆก็จะกินแบบเร็วหน่อยประมาณแบบ แปดโมงนิดๆเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอ่าเป็นแค่ช่วงอาทิตย์แรกนะคะก็จะค่อยๆเวลาก็จะค่อยๆเลทไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่า <coughs> พอเข้า อ่าวันเนี้ยคือเข้าอาทิตย์ที่สองแล้วก็ จะกินเป็นช่วง สิบโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมงไหวอยู่เพราะว่าพอเรามานั่งนั่งได้นั่งทำงานเนี่ยผ่านไปหนึ่งอาทิตย์อะเรารู้สึกว่าพุงมันจะออกเพราะว่าเราชินกับการกินอาหารครบสามมื้อใช่ไหมคะก็จะมีมื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นใช่ไหมแต่ว่าโดยส่วนใหญ่มื้อเย็นมันจะแบบไม่ค่อยเน้นอะไรอยู่แล้วมันจะเน้นกินกับนิดหน่อยหรือแบบไข่ต้มผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพอเข้าอาทิตย์เนี้ยก็เลยรู้สึกว่า กินแค่มื้อเดียวหรือสองมื้อก็พออะไรเงี้ยเออแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม มื้อแต่สำหรับอาทิตย์เนี้ยรู้สึกว่าจะได้แค่สองมื้อเต็มที่นะคะก็อย่างวันเนี้ยก็เลยเริ่มกินที่ สิบ สิบโมง <coughs> เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้หิวมากถูกปะเราแบบ เหมือนเราเพิ่งตื่นแล้วเราไม่ได้ใช้พลังงานไปไหนเลยอ่ะมันไม่เหมือนกับการที่ เราเดินเราเดินทางอ่ะเราแบบใช้พลังงานเราเดินเราเดินขึ้นบันไดรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเดินขึ้นเดินลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าเราอยู่บ้านเราไม่ไม่ได้เดินไปไหนเลยเดินลุกขึ้นมาไปอาบน้ำแล้วก็เดินมานั่งตรงที่เราทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเลทนิดนึงนะคะจากปกติตื่นเช้าจะต้องมีกาแฟร้อนแบบชงกินก่อนจากที่บ้านอะไรเงี้ยเออแต่ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามากินเลทประมาณ <coughs> เก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ยก็เป็นกาแฟร้อนผสมโอวัลตินนะคะแล้วก็ ขนมปังโฮลวีตหนึ่งแผ่นอะไรเงี้ยอันนี้คือมื้อมื้อแรกก็คือถือว่ามันเป็นมื้อแรกแล้วกันเพราะว่าเพราะว่า จริงๆอ่ะถ้าเป็นวันทำงานอันนี้จะไม่ใช่มื้อแรกของเปิ้ลมื้อแรกคือมันเหมือนมื้อแรกแหละเป็นกาแฟหนึ่งแก้วตอนเช้าเปิ้ลจะต้องดื่มก่อนเพื่อที่จะออกไปจะได้มีพลังงานนิดนึงเพื่อที่จะไปทานข้าวข้างนอกนะคะเพราะเพราะว่าที่บ้านไม่ได้ทำมื้อเช้าเพราะฉะนั้น ตอนเช้า <coughs> กินอ่าเป็นกาแฟกับขนมปังโฮลวีตหนึ่งแผ่นนะคะก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วก็อยู่ท้องมันคือเหมือนกับพอพอเราทานอาหารน้อยลงไปเรื่อยๆอ่ะกระเพาะมันก็ค่อยๆยุบลงยุบลงก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องทานเยอะๆแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเท่านี้ก็อยู่ท้องได้ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วก็ไปทาทานอีกทีก็ประมาณ บ่ายเพราะว่าเราเราอยู่ที่บ้านใช่ไหม <laughs> เราสามารถนั่งทานที่โต๊ะทำงานได้อะไรเงี้ยเออช่วงแบบ <coughs> เที่ยงเราก็ไปหาไปเตรียมอาหารอะไรต่างๆนะคะบางทีแม่ก็เป็นคนทำให้เราก็เป็นลูกมือบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเพราะว่าเป็นคนทำอาหารไม่เก่งแล้วก็แบบไม่ใช่มาสายนี้ <laughs> ไม่ได้มาสายนี้นะคะแล้วก็เลยรู้สึกว่า อืมทานอีกทีก็เป็นบ่ายบ่ายนิดๆอะไรอย่างเงี้ยบ่ายบ่ายหน่อยๆได้เป็นอย่างวันนี้ก็จะเป็นอ่าข้าวต้มข้าวต้มหมูหยองแล้วก็ ผัดผักหนึ่งอย่างนะคะแม่ทำให้ซึ่งแม่ก็เป็นห่วงสุขภาพเพราะว่าช่วงเนี้ยมันจะกินน้อย <coughs> จะกินกินน้อยคือตั้งใจลดด้วยแล้วก็แล้วก็เครียดด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากอาหารเท่าไหร่นะคะแล้วก็อ๋อลืมบอกว่าระหว่างระหว่างช่วงกาแฟกับมื้อเที่ยงอ่ะเออเปิ้ลได้กินเป็นผลไม้ด้วยนะคะแม่แม่ทำไว้ให้แม่หาไว้ให้นะคะเป็นอ่ามะละกอจะเป็นของชอบนะคะแล้วก็จะมีชมพู่อะไรอย่างเงี้ยแม่จะหาไว้ให้ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็อยู่ได้นะแล้วก็กิน <coughs> มื้อเที่ยงตอนบ่ายบ่ายนิดๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่มาจนถึงเนี่ยตอนเนี้ยตอนนี้กี่โมง สองทุ่มพอดีเลยนะคะก็คือยังไม่ค่อยหิวถามว่าหิวไหมถ้าถามที่ท้องอะถ้าความรู้สึกในท้องมันก็เหมือนแสบท้องนิดๆแต่แบบเราไม่ได้รู้สึกหิวเลยเราไม่ได้รู้สึกแบบเอออยากจะกินอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เปิ้ลพยายาม ลดมื้อเย็นอยู่นะคะแล้วก็มันก็ค่อยๆทำได้ทำได้เราลดปริมาณ อาหารลงแล้วก็ <coughs> ไม่ทานแป้งเลยไม่ทานข้าวเลยหักดิบคือไม่เชิงหักดิบหรอกจริงๆอ่ะเมื่อก่อนก็จะแบบทานน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วก็ <coughs> ขอโทษค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไม่ทานเลยไม่ทานข้าวเลยจะกินแต่กับข้าวแล้วก็ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้มเนี่ยเหมือนจะแบบกินแทบทุกวันเลยมื้อเย็นนะคะอาจจะกินแบบดึกหน่อย <laughs> แล้วแต่เราคือเราแบบเรายังไม่อยากกินอ่ะเรายังไม่หิวอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก็ต้องไปกินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นไข่ต้มกับอ่าแกงจืดที่แม่ทำนะคะแกงจืดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแกงจืดอะไรอย่างเงี้ย ส่วน <coughs> กับข้าวอย่างอื่นเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินแล้วเพราะว่าเมนูหลักๆของที่บ้านจะเป็นไข่เจียวไข่เจียวเนี่ยเหมือนจะมีแน่ๆแต่ว่าไอ้กับข้าวอย่างอื่นก็จะเป็นผัดผักอะไรแล้วแต่ซึ่งมันก็เบื่อ <laughs> เบื่อกินไข่เจียวมากๆรู้สึกว่ามันมันผะอืดผะอมอะมันแบบมันอมน้ำมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินไข่ต้มจนชินไข่ต้มที่แบบไม่มีน้ำมันผสมอะไรเงี้ยก็เลยชินเนาะก็เลยแบบ ลดปริมาณลงก็เลยรู้สึกว่าเออพอเราลดได้มันก็แบบเบาเบาตัวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบผอมนะมันไม่จริงๆแบบ มันไม่ได้ตั้งใจที่จะผอมแต่มันต้องการที่จะแบบ เอา ให้ตัวเองเบาลงหน่อยอะเพราะรู้สึกว่ามันแน่น มันแน่นมากแล้วเวลาใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ย มันก็จะแบบดูแบบไม่ค่อยสวยงามหรือแบบคือเราดูเองอะเราอยากให้ตัวเราเองอะดูดีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเออนั่นแหละก็เลยก็เลยพยายามลดนะคะจนทุกวันเนี้ยก็เริ่มชินแล้วก็เนี่ยอย่างวันนี้ก็เดี๋ยวคงลงไปกินไข่ต้มมื้อเย็นนะคะหลังจากไลฟ์เสร็จนะคะก็คงจะเป็นไข่ต้มแล้วก็มีชมพู่ นี่ <coughs> เตรียมมา อันนี้คือแม่ทำไว้ให้แม่ก็แบบปอกแม่ให้เรียบร้อยแม่น่ารักมากเออนั่นแหละแล้วทีนี้มันก็เลย อยากจะมาแชร์อยากจะมาถามเพื่อนๆนะใครที่เข้ามาดูนะคะก็คอมเมนต์ไว้ให้เปิ้ลหน่อยว่าแบบ อยู่บ้านเนี่ย <coughs> ไม่ได้ไปไหนหรือบางคนอยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดอยู่หอพักอะไรเงี้ย กินยังไงกันบ้างเพราะว่าเราอยู่บ้านอะเราไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะเลยอะมันไม่เหมือนการออกออกไปทำงานเรายังเดินใช่ป่ะอยู่ในที่ทำงานอะต้องเดินไปห้องน้ำเดินไปเดินมาเดินระหว่างแผนกระหว่างตึกเดินไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับบ้าน ก็ต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยคือเราที่ใช้พลังงานเราก็จะกินเยอะได้ใช่ป่ะแต่ว่า พอเรามาอยู่บ้านอยู่บ้านเลยไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ก้าวขาออกจากบ้านเลยเนี่ยก็เลยอยากรู้ว่าเพื่อนๆมีวิธีปรับการกินกันบ้างหรือเปล่ามีวิธี <coughs> กินอาหารยังไงบ้างนะแล้วก็ที่ถามอีกอันนึงก็คือแบบสั่งผ่านแอปพลิเคชันกันไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า สำหรับเปิ้ลน่ะเปิ้ลน่ะ สั่งไปอาทิตย์แรก <laughs> อาทิตย์เดียววันนี้คือเพิ่งเข้าอาทิตย์ที่สองของการ work from home นะก็ยังไม่ได้สั่งอะไรนะคะเพราะว่า เคยสั่งแล้ว <coughs> ที่เล่าไปก่อนหน้านี้ว่าเปิ้ลสั่งเป็นเบอร์เกอร์ของ ของแบรนด์หนึ่งแล้วแบบมันเป็นหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็ มันเหมือนคุ้มอะแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้คุ้มสำหรับเราเพราะเรากินคนเดียวใช่ป่ะไม่มีใครกินด้วยอะไรเงี้ยไม่มีใครหารด้วยก็เลยรู้สึกว่ากว่าเราจะคือเราได้กินตอนที่เขามาส่งอะหนึ่งชิ้นแล้วอีกชิ้นหนึ่งที่เรากว่าเราจะได้กินอีกอะมันก็แบบรสชาติความอร่อยมันก็คือแบบไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออกินกินไปแบบปรากฏว่า <coughs> กินไปก็แบบ ไม่อร่อย เออแล้วก็กินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากถามเพื่อนๆว่าถ้าสั่งแอปพลิเคชันกันนะสั่งแบบ ผ่าน ไลน์ แมน ผ่าน Grab ผ่าน Get หรือ Panda อะไรนั่นแหละต่างๆนะแบบคือสั่งยังไงแล้วก็มีวิธีกินกันยังไงอะไรเงี้ยแชร์แชร์บอกกันบ้างนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่สั่งอะไรกันกิน <laughs> สั่งอะไรกินกันแล้วก็แบบมีเมนูอะไรบ้างที่แบบมันสบายกระเป๋าค่าส่งถูกๆอะไรอย่างเงี้ยเออบอกบ้างก็ได้นะคะเพราะเวลามันอยู่บ้านเนี่ยมันจะหาไม่ค่อยเจออาจจะด้วยเฉพาะด้วยว่า บ้านมันอยู่ลึกอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยไอ้ร้านที่มันเด็ดๆดังๆมันก็จะอยู่ในตัวเมืองใช่ป่ะแล้วก็เวลาเราสั่งอะพอกดไปปุ๊บโอ้โหค่าส่งแบบ แทบจะเป็นร้อยหรือบางร้านก็ร้อยกว่าก็เลยแบบ <laughs> ก็เลยแบบเออ ก็เลยไม่สั่งดีกว่านะคะ ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่าถ้าใครมีอะไรแนะนำก็บอกกันบ้างนะคะ หรือว่ามีมีวิธีการกินยังไงในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย ปรับปรับอาหารกันไหม ปรับมื้ออาหารที่กินกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เรานั่งอ่ะ อย่างของเปิ้ลก็จะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นใช่ไหมเอาโน้ตบุ๊กวางแล้วเปิ้ลก็นั่งพื้นอย่างเงี้ย เรารู้เลยว่าแบบพุงมันแบบ คือต่อให้เรากินน้อยอ่ะ แต่เวลานั่งแล้วเราใส่กางเกงยางยืดก็จริงนะ แต่แบบยางยืดมันยังไม่ได้ย้วยไง มันจะแบบแน่นแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยพุงมันกองๆอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า อืม ลดเหลือมื้อหรือสองมื้อก็น่าจะเพียงพอ เพราะเราเราไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเลย <laughs> อยู่บ้านก็แบบอยู่อยู่บ้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครมาดูย้อนนะคะ ก็บอกบอกมันหน่อยนะ เพราะว่าเป็นอยากดูจริงๆนะคะ แล้วก็เผื่อจะได้นำวิธีเหล่านั้นน่ะ มาใช้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ <coughs> เสียงแหบ เออ <coughs> แล้วก็ วันนี้เป็น day สองแล้วนะคะ ที่เปิ้ลตั้งใจไลฟ์ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็ถ้าใครมีหัวข้ออะไรอยากให้แบบเปิ้ลพูดถึงหรือแบบอยากจะแชร์อะไรอย่างเงี้ย เอออยากจะมาอยู่ด้วยกันตอนไลฟ์ก็บอกได้นะคะ เพราะว่าเปิ้ลก็ต้องมานั่งคิดหัวข้อทุกวันเลย แล้วแบบบางทีมันตันมันก็คิดไม่ออก หรือแบบเราเคยอยากจะ พูดเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดหรือว่าวิธีการปรับอารมณ์อะไรเงี้ย นี่คิดอยู่ว่าจะแบบพูดในไลฟ์ต่อๆไปอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครสนใจไหม แต่ว่าถ้าถ้า list อะไรไม่ได้ก็อาจจะเป็นพวกนั้นแหละ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะ ก็เหลือแค่ สิบเก้า วันเท่านั้นเอง อดทนหน่อยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนเปิ้ลนะ ถ้าแบบใครสามารถมาดูสดได้เปิ้ลอยากให้มานะคะ ตั้งแจ้งเตือนกดอะไรนะ see first ใช่ไหม กดดาวให้เปิ้ลหน่อยนะ อะไร เวลามาไลฟ์จะได้แบบเตือนแล้วก็เข้ามาคุยกัน ขอ ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นเองนะคะ อยากให้มาอยู่ในไลฟ์แบบสดๆ จะได้แบบคุยโต้ตอบได้ โอเค ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เสียงอาจจะแหบแห้งนิดนึงนะคะ เพราะว่า <coughs> เสียงหาย โอเค ขอบคุณนะคะ แล้วก็ใครที่ทานมื้อเย็นอยู่ก็ขอให้อร่อยนะคะ ทำกิจกรรมอะไรก็ขอให้แฮปปี้สนุกสนาน แล้วก็ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดี เป็นคืนที่ดีๆของทุกๆคนนะคะ ขอให้พรุ่งนี้เช้าตื่นมาแบบสดใส โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ